สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
สองงานตึ๊ดตักหู
ก็สิมา ขอบพระคุณอ้ายเนาะ ที่อยู่ทางมุกดาหารเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นมี อันนั้นเนาะความเมตตาปราณีเนาะอยากช่วยเหลือทางครอบครัวบ่าวไว้และแม่น้องวิแล้วก็น้องวิรดาเนาะ เพิ่นก็ได้มา ซื้อเสาไม้เสาหนึ่งเนาะพี่น้องซอยเนาะ ในการเฮ็ดเฮือนในครั้งนี้เนาะ เพิ่นก็มีส่วนร่วมนำเนาะ เช่นว่าเสาเฮาก็ซื้อแล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นเสาปูน แต่มันก็เป็นเสาต่อมันก็ได้ต่อเนาะพี่น้อง มันก็ ซื้อเก้าต้นเนาะเสาปูนเก้าต้นมันก็ได้ต่อเสาใหม่อีกเก้าต้น มันบ่แม่นแบบเป็นเฮือนลีลาก็บ่แม่น เฮือนอันนั้นเนาะบ่แม่นเฮือนชั้นเดียวเนาะเป็นเฮือนสองชั้นแบบเที่ยงหน้าเฮานี่แหละพี่น้อง
เรียนสองชั้น แม่น
ก็เที่ยงหน้าเฮานี่ก็เก้าต้นคือกันเนาะ ก็เป็นเสาต่อคือกัน ก็เสาปูนนี่ทางลุ่มเสาไม้ทางเทิง เฮือนเฮาก็สิเฮ็ดก็ประมาณแบบนี้แหละคือกันนี่เนาะ
ใช่กระเทียม
น้องอีกคิดคิดภาพเอาเยอะ คิดภาพเอาบ่คล้ายคือเที่ยงนา
บอกค่ะ
ก็ สิอันนั้นเนาะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดเป็น สองชั้นนี่แหละ เป็นเสาเก่าต้นกับเสาต่อเป็น ทรงแบบจักแบบได้แหละบ่าวไวเป็นคนออกแบบเนาะ เป็นคนออกแบบเองเพิ่น
โดย ก็ยังอยู่ในอันนั้นเนาะอยู่ในหาอยู่ในอันนั้นยัง <laughs> ยังบ่ทันได้อันน่ะเครื่องยังบ่ทันได้มีครบเนาะพี่น้องแต่ว่า
ก็ยังหลายแนว
แม่นก็สิซื้อหากระไดเสา หากระไดเสา
หาก็ได้เสาปูนเนาะ
เสาปูนเนาะพี่น้อง เอาไว้
<coughs> หาก็ได้เสาปูนเก้าต้น
เออ ก็ยังสิหาไปเรื่อยอีกเนาะไม่ยังบ่ทันพอ
แล้วก็มีอ้ายทางมุกดาหารเนาะเพิ่นมาช่วยเหลือเสาไม้ต้นหนึ่งเนาะ
แม่น
มาต่อเติม
สมัยตอนหนึ่ง เป็นจำนวนเงินอยู่ห้าร้อยบาทพี่น้อง
แล้วก็ แนวมีอยู่กับแป้นเนาะพี่น้องกำลังเลื่อยแป้นเนาะ
อืม กำลังเลยแป้นอยู่พี่น้องแป้น แต่ว่าก็ใกล้ๆสิพอแล้วแหละแป้นเนาะแต่ว่าส่วนที่เหลือคือไม้เส้นยังบ่ได้มีจักเส้นเนาะ เป็นไม้เส้นแล้วก็เสา เสาต่อแล้วก็คือพวกคือข่าวยังยังแล้วก็หลังคาเนาะยังบ่ทันมี
อุ้ย
แล้วก็สิหาไปเรื่อยไปฮอดปีหน้าพู้นแหละพี่น้อง
ก็ เฮาก็เลื่อยแต่แป้นปัจจุบันนี้ก็เนาะแล้วก็ยังบ่ได้เลื่อยตอนนี้เฮาหยุดลงหน้าแล้วเนาะ
กำลังไถหุดหน้าสิสิดำหน้าจะหน่อยก็ได้
ไถนาหุด ก็เลยออกมานอนหน้าแหละคุมื้อนี้ก็ ก็เลยบ่ได้เลื่อยเนาะ
แม่น
ได้ผัก
เลยผักมา
อืม ปีหน้าก็หาอีกเนาะคือสิ
ห้าไปอยากคิวมาเห็ดต่างหู
สิแล้วคือสิแล้วข้าวพู้นแหล้วเนาะ
เอาต่อต่อกัน
ก็เรื่อยๆเนาะพี่น้อง หาโฮมมาใส่กันเรื่อยๆเรื่อยๆเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
อืม no.
ก็ว่าพ่อยกโค้งได้พู้นแหละ เนาะ เราก็สิได้ยกเนาะ
แม่น
เฮ้ย
ปัจจุบันนี้ก็เฮาก็ได้เสาก็ ขอบใจหลายๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง บ่สุขุสุคนเนาะ
นะ
ใจอ้ายเฮาหลายๆอยู่ทางมุกดาหารแล้วก็ พี่น้องเนาะเออทุก ผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ มาไว้ดีแล้วก็ น้องซาร่าแล้วก็น้องวิ
ได้แล้วแม่
ขอบคุณลุงนะลูก
ขอบคุณเรื่องเด้อ
ทางมุกดาหาร
หมุกทางหมุกทหาร
วันนี้เราเฮ็ด งานเราเฮ็ดอันนั้นอยู่บักทุเรียนอยู่อยู่ช่วงบักทุเรียน
ก็อวยพรให้ลุงหน่อยลูก อวยพรดูนางอวยพรเป็นบ่
อืมบอ
<laughs>
เอาแบบสุขภาพแข็งแรงยังแบบนี้นะ
ฮะลืม
เอา
อ่าขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งเนาะ มีแต่ความสุขความเจริ
ลืมว่าซะ
ญอ่า ต่างลุกลุกขึ้นเฮ็ดจั่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญได้เด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุ
<laughs>
ก็ ให้ บุญอยู่เนาะบุญอยู่หนุนส่ง ให้ได้บุญหลายๆเนาะอ้ายกันเนาะ เฮ็ดบุญกันเนาะ
อยากได้ง่วงค่ะได้ง่วงทึกใหญ่ๆ
แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆบ่ได้ลูกตัวใหญ่ๆค้าขายกำไรมานเนาะ
<laughs> อยากได้อยากได้ง่วงอยู่เนาะ
ก็อ้ายทำงานทางนั้นก็สู้ๆเนาะทางนี้ก็บ่ได้ไปทำงาน ก็อยากไปอยู่เนาะ ย้ำออกมาอีกนะพี่มาพี่
มันก็มี
ตอนนี้กับบ่าวไว้เพิ่นไถนาหุดเนาะไถหุดหน้าบ้านหาก็แล้ว ก็ยังแต่หุดหน้าพ่อหวยบัดนี้เนาะยังบ่ทันไถ ครับ เฮ็ดยังอยู่
มันนี่ก็ไปเวียก
<laughs> สิได้เฮ็ดคอกงัวอีกแล้วเนาะ
<laughs> อ่า ของง่วงยังบ่ได้เฮ็ด
คอกงัวเพ
จะนอนไม่สิร้อยลงไปกินกา
อืม ก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเนาะมีแต่คำขอบใจแล้วก็อวยพรนี่แหละให้อ้ายก็เนาะ มีแต่คำอวยพรและน้องนุ่งก็บ่มีหยังตอบบุญแทนผู้คนแทนคุณ หายเลยเนาะ
อ่าโควิดใช่มากินต้มเป็ดด้วย
จังมาเนาะ
<laughs> คือสิมาลิ้นน้ำอยู่เนาะ
กับ เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง
ช่วยจ้า
เอฟซี เบิดสุขุสุคนกะ
ให้แค่กระเดียม
เออ
โควิดซากะสามารถมาเยี่ยมยามกันได้เนาะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเนาะอ่ะลุกขึ้นลูกต้อนรับเบิดสุขุสุคนนะเนาะพี่น้องก็หักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะหักแพงคือเก่าเนาะหักจังได้ก็หักคือเก่าอันนี้ก็โฆษณาขายตังดอกอันนั้นย้อนยาคิวพี่น้องเอ้ย
อืม
ค่อยเคยเล่นนี่เราเห็นต่างย้อนยาคิวเราเสียบใส่อันนั้นได้เสียบใส่ไม้ในหูเราเลยนะ ยายวิก็ได้ตอนนี้ยายวิเพิ่นก็กำลังเฮียนถ่ายเนาะพี่น้องซอยพอไหวเพิ่นช่วงนี้พอไหวเพิ่นก็ยากเวียกเนาะเขาช่วงหน้าหน้าแลบ่าวไหวก็สิบ่ค่อยมีเวลาปานใดหมดไทยหุดก็คือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปปานใดเนาะพี่น้องก็ได้น้องวิเนาะน้องวิกำลังเฮียนซอยพ่อแล้วเรากำลังเฮียนถ่ายคลิปซอยพ่อลาวเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะเราก็เฮียนไปเรื่อยๆน้องวิก็เลยขอบใจ เอฟ ซี นะลูกเพิ่นย่องว่าอีนางถ่ายภาพนิ่งแล้วก็แบบถ่ายได้นิ่งดีแล้วก็บรรยายได้เป็นธรรมชาติ
ขอบคุณเด้อ
เอาสองมือสองมือ
ขอบคุณเด้อ
อืม
ขอบคุณจ้าจ้า
ขอบคุณเด้อจ้า
ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้อีนางแน่
อย่าแบบใจ
ก็ว่าเป็นกำลังใจให้น้องวิแน่เด้
เออ
อ
เป็นกำลังใจให้น้องอีกนะเด้อ
อืม
ตอนนี้น้องวีกำลังเฮียนอยู่ก็บอกไง
ตอนนี้น้องกำลังเรียนอยู
กำลังเฮียนอยู่เพิ่น กำลังสว่ยพอเพิ่นนะน้องวีนะก็ขอให้ทุกท่านก็อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาส้มเนาะก็ขอขอบพระคุณอ้ายหลายๆเนาะทางอยู่มุกดาหารเนาะน้องก็บ่มีอิหยังแต่คุณแทนคุณให้เนาะก็สิตั้งใจเฮ็ดความดีต่อไปตั้งใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> เออ
สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะก็ถ่ายวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้องการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ละมื้อเนาะถ้าเมื่อยแห้งก็บ่ได้ถ่าย <laughs> ถ้าบ่บ่เมื่อยแห้งก็ถ่ายเนาะให้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่ถ้าเขาช่วงยามดำนานี่สิเพลียแห้งนะพี่น้องบัดเฮาดำนาก็สิถ่ายไปได้ละเล็กละน้อยก็สิลงก็บ่หลายปานใดเนาะ
เออ
มันก็สิเมื่อยแน่เฮาดำนาเนาะ
เนี่ยยังไม่มีเวลาไปหันไปหนีไปได้เวียก
ตัวนี้ก็ รอกะอยู่เดียวก็ยาวแล้วพี่น้องก็สิได้ก็สิได้ลงดำละอีกบ่โดนเนาะแน่ตกซ้ำ
ช่างมันมาจังเหมือนกัน
อีกบ่โดนคือสิบ่ฮอดสองอาทิตย์ดอกเฮาคือสิได้ดำละนากันเนาะ
แม่น
ไปเอาโค้กก่อน
ก็สิได้ดำหน้าดำหน้าทงทงนั่นพี่น้องทงแคมบ้านแล้วอะไรกันประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะแต่ก่อนก็ที่กายนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วแล้วก็ขามาทางนี้ พอช่วงดำหน้าน่ะก็สิมีแบ่งกันไปเลี้ยงงัวนำ เลี้ยงควายนำเนาะ
ทางเฮานี่ก็ดีใจหลายเนาะได้มีผู้มาช่วยเหลือเนาะ
ซอย แล้วเนาะพี่น้อง
ได้มีผู้ช่วยเหลือ ก็ได้เสาไม้ต้นหนึ่งแล้ว
คือ แม่น
มาเติมให้เนาะ ก็ขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เมตตาปานนี้ทางครอบครัวของเฮาเนาะที่เพิ่นมีความเมตตาความสงสาร แบบว่า ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ
โดยแม่น
แม่นแล้วเนาะแบบนี้แล้วเนาะ
โดย
ครอบครัวของเฮาเนาะ
ครอบครัวของเฮา
สิได้เฮือนแล้ว
สิได้เฮือนแล้
ก็จะได้มีเฮือนอยู่เนาะ
ว
เฮือนที่อยู่ปัจจุบันเฮือนหลังสีฟ้าเป็นเฮือนของปองซาลาวเนาะเพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะ
หลายปีเนาะกว่าสิได้เป็นเฮือนเนาะแล้วก็ได้
ก็ แม่นก็หลายปีเพื่อเพิ่นสิได้เฮือนเนาะแล้วบัดนี้เฮาก็ สิออกเฮือนเนาะพี่น้องออกก็ยังบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องก็ยังอยู่ใกล้ๆกันกับแม่ใหญ่หั้นแหละเนาะ
<laughs> อยู่เดินเดียวกันเนาะ
ก็ ยัง อยู่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสู่แม่ใหญ่กินคือเก่าก็ยังได้เบิ่งแยงแม่ใหญ่คือเก่าเนาะเพียงแต่ว่าเฮาออกเฮือนเป็นแบบว่าเป็นเฮือนของตนเองแบบนี้นะเนาะ
อืม
ก็คือแบบว่า เฮาก็อยากออกเนาะแบบ ก็ลูกก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะเฮาก็ยังบ่มีเฮือนอยู่ <laughs> เฮาก็อยากมีเฮือนเป็นของตนเองเนาะพี่น้อง ก็ อยู่กับบ่ใกล้กับแม่ใหญ่ก็ยังเบิ่งแยงแม่ใหญ่คือเก่ายังดูแลแม่ใหญ่คือเก่าหั้นแหละเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ฟอง
อยู่ใกล้ๆกันอยู่ในอันดินของสลาเลยพี่น้อง ก็โอนให้สลาเนาะเฮาสิโอนหารกันกับสลา แล้วก็เฮาก็มาปลุกก่อนปลุกก่อนสลาสลาก็ยังอยู่กรุงเทพตอนนี้ก็เนาะ
แม่นยังทำงานอยู่
ก็สุดท้ายนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของซุมเฮาเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้ออะไรหน่อยก็หักโดนๆเนาะ
น้ำมันผกไปเปลี่ยนนะ
<laughs> อันก็สิสู้ต่อไปเนาะพี่น้องคือสิ ก็สิบ่เฮิงเกินรอเขาก็สิได้เฮือนเนาะพี่น้อง
แม่น
<laughs> สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านก็อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญเนาะ นึกสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาเด้อบ่สุขสุขคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบลงก่อนขอให้ทุกท่านก็อยู่ดีมีแห้งเนาะ
อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง
มีความสุขหลายๆเนาะภายกันเนาะบ่สุขสุขคนให้พบแต่ความสุขความเจริญความมั่งมีเนาะพี่น้องปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดทุกๆท่านเนาะ สบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ
สบายดี
ถิ่นน้องวิแลนแล้วพี่น้องเอ้ย พาเผาแลนไล่เอ้ย ธรรมศาสตร์ยามแลงเนาะพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อุ้ยพลาดขี้งัว <laughs> พลาดขี้งัวกับปากแตกวะลูก อ้า นางไล่แล่นก่อนเฮาแล้ว อ่ะอ่ะเลี้ยวลูกเลี้ยว แมงอ่วงห้องหลายเลย เลี้ยวลูกเลี้ยว <laughs> หึ ยัง
นี่ข้างนี่
ยังยังก่อน
อืม
อ้าว ย่างก็ตามทางไปดิ ย่างตามทางไป หัวย่างตามทางมันก็พอขี้ต้มแล้วเนาะ
อย่างจริงกันเนี่ย
เอ้ยล่างลิ้นล่างล่าง ขำแล้วพี่น้อง ขำแล้วตอนนี้ หมูผ้าออกกับทน น่าจะมืด ยานมันมืดในสุงหอ โอ้ย ยานมันมืดในสุงหอนะลูกเนาะ ธรรมศาสตร์ยามแลงพี่น้อง มาพี่น้องเบิ่งส้มนำกันเนาะ ทางนี้แถวนี้บ่ไทยหุดเนาะ นาเขาลุงวีไทยเลยเนาะหุด ไทยเลยได้นาลุงลุงวีนะ เนาะ
เลือดพี่น้องเอ้ย
เออพี่ไปทางพี่ลูก ไปลงไปหมองสู้ๆเนี่ย ไป อืม โอ้ย เอาบ่ได้ขี่รถเอาของบ่าไว้นะ เอาก็เลยเอามาเมื่อนะลูก อ๋อเฮ้ย ลบนะลูก
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยแมวอะไรของวะ
นั่นหนังว่าของเขา
ของเฮา
อืม ยังไง
หน้าบ้านพี่น้อง
ตายอยู่มัน
สายอย่างนี้ ห้าสิบคำนี่ส่งห่อเขาจะต้องเผาย่างเจ้าเจ้า เผาย่างเจ้าเจ้าลูก พากันออกนาพี่น้องเอ้ยคำเลย
ถือให้แม่นะเขาเหมือนแทน
เอาไว้มา น่ะ คนเนาะอันนี้กะหน้าบ้านเขาเนาะ แต่ไม่ได้พาเขาไปเบิ่งไก่ดอกพี่น้องเอ้ย มันมืดเลยลูกไป มันมืดทางเฮา มีแต่น้องวีแลนมาเบิ่งเนาะ เฮาจะพาพี่น้องเข้าไปก็อุ้ยมืดเลย เฮาต้องพาเอาไง